วันนี้จะมารีวิวรถนะครับสี่ประตู ตัวสูงนะครับเกรด Z นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับสีเทานะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่อุปกรณ์ความปลอดภัยครบนะครับตั้งแต่ เอ บี เอส Airbag นะครับระบบการลื่นไถลนะครับแล้วก็มีกันขโมยในตัวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ นี่ครับ ไฟหน้านะครับออกแบบมาใหม่สวยมากนะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับตัวที่โคมนี่เลยครับ แล้วก็จะมีไฟ Daylight ในโคมนะครับ แอล อี ดี นี้สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับเพื่อกัดตาคนอื่นเราก็ปรับลงได้ ถ้าไปไกลๆเราก็ปรับขึ้นได้นะครับตัวนี้ใช้งานได้ครับ แล้วก็จะมีที่กันชนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ สีส้มๆนะครับแล้วไฟตัดหมอกตัวนี้พิเศษเฉพาะตัว Z ขึ้นไปนะครับจะได้เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ นี่ครับกระจังหน้านะครับโครเมียมนะครับหรูหรานะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ไฟหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะมีนะครับล้อนะครับตัวนี้จะเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับพร้อมยาง Bridgestone นะครับสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดนะครับตัวนี้ขับแล้วก็ดูนุ่มนวลนะครับเพราะว่ามีแก้มยางที่หนาหน่อยนะครับ ก็อีกนิดนึงนะครับก็จะมีสังเกตนะครับตัวดิสเบรกนะครับจานดิสเบรกเนี่ยจะใหญ่กว่าเดิมนะครับเบรกได้นุ่มขึ้นหยุดได้ดีขึ้นนะครับ ครับถัดจากแก้มนั่นนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Hi-Lander นะครับตัวนี้อยู่ที่ตัวแก้มของรถเลยนะครับ กระจกข้างนะครับอันนี้จะเป็นโคมใหญ่นะครับ พร้อมด้วยไฟ แอล อี ดี นะครับตัวนี้ครับสามารถเห็นได้ชัดนะครับ มือจับโครเมียมนะครับแบบนี้เลยครับจากโรงงานนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็เปิดฝาถังตรงนี้นะครับแล้วสามารถใช้น้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะครับหรือว่าจะเป็น บี สิบ ก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับ ไฟท้ายนะครับออกแบบใหม่นะครับก็จะมีอยู่ที่สองจุดนะครับ แอล อี ดี นะครับนะครับ เวลาเบรกเนี่ยตัวนี้จะเป็นที่ไฟขึ้นนะครับเป็นเบรกอยู่ที่ดวงนี้นะครับ ครับ สัญลักษณ์นะครับ Isuzu D-Max นะครับ แล้วก็จะมีพิเศษก็คือประตูเราเนี่ยตัวนี้จะกว้างมากนะครับ นี่ครับกว้างนะครับแล้วก็มีมือจับโครเมียมนะครับตัวนี้นะครับ พร้อมกล้อง built-in นะครับ ติดจากโรงงานมาเลยนะครับ สัญลักษณ์รถก็จะมีสัญลักษณ์เกรด Z นะครับ นี่ครับตัว Z ครับ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะครับผมพาไปชมตัวนี้ครับ ที่แผงข้างก่อนนะครับก็จะเป็นแผงข้างเป็นลายหนังนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ครับ ตัว Z ขึ้นไปนะครับเราจะมีแอร์หลังด้วยนะครับนี่ครับเป็นชุดแอร์หลังนะครับปรับซ้ายช่องซ้ายช่องขวาได้เลยแล้วตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ พร้อมนะครับมือจับนะครับภายในด้านหลังมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับมีข้างซ้ายขวาแล้วก็บนนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูประตูหน้านะครับว่าอุปกรณ์ปลอดภัยมีอะไรบ้างครับ เปิดประตูมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นแผงข้างหนังนะครับ ชุดควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ นะครับ เปิดได้ครับ ครับ แล้วก็จะมีปรับข้างไฟฟ้านะครับมี ซ้ายแล้วก็มีขวานะครับ ก่อนอื่นผมก็จะอธิบายนิดนึงตัวนี้เราจะมี สัญญาณการขโมยครับตัวนี้มีสัญลักษณ์นะครับ นี่ครับ การขโมยให้ด้วยนะครับ เบาะหนังคู่หน้านะครับเบาะปรับสูงต่ำได้นะครับเมื่ออยากจะปรับขึ้นเราก็เลื่อนขึ้นมานะครับอย่างนี้ครับ เนี่ยปรับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปชมด้านในกันนะครับ นี่ครับจับนี่ครับ สะดวกสบายนะครับ พวงมาลัยนะครับตัวนี้จะหุ้มหนังแท้นะครับจากโรงงานนะครับ นะครับ นะครับมี multifunction นะครับมี cruise control นะครับ แล้วก็จะเป็นเรือนไมล์แบบ Smart เอ็ม ไอ ดี นะครับมีวัดรอบความเร็วเกจวัดต่างๆครบครันเลยนะครับ แล้วก็คอนโซลตัวนี้จะเป็นคอนโซลหนังนะครับ นะครับ นี่ครับ พร้อมเลยครับ ก็จะมีจอตัวนี้จอจะเป็นจออยู่ที่เอ่อเจ็ดนิ้วนะครับพร้อมกล้องหลังนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ชุดควบคุมแอร์นะครับจะมีพัดลมนะครับทิศทางลมแล้วก็ปุ่มความเย็นนะครับ หัวเกียร์ตัวนี้พิเศษนะครับจะสวยงามนะครับมีเลขบอกชัดเจนนะครับ เกียร์หนึ่งถึงเกียร์หกแล้วก็เกียร์ถอยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ นะครับ ที่ม่านบังแดดด้านหน้านะครับก็จะมีไฟส่องให้ด้วยนะครับ สามารถ ใช้งานได้นะครับส่องเป็นที่ได้เลยได้นะครับ แล้วก็จะมีชุดนี้เป็นชุดอ่านะฮะสัญญาณเอ่อสัญลักษณ์การลื่นไถลนะครับแล้วก็จะมีปุ่มปรับนะครับไฟหน้านะครับ เนี่ยเลื่อนลงก็จะลงถ้าเราเลื่อนขึ้นก็จะเลื่อนขึ้นไปด้วยนะครับ นะครับ ครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะครับตัว Z นะครับ ไม่แพงเลยครับดาวเริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือติดต่อนะครับสมนึก ISUZU ออนไลน์นะครับ ยูทูบ นะครับสมนึก ISUZU ออนไลน์เบอร์มือถือนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง นะครับขอบคุณมากครับติดตามชมครับ